ไม่ต้องไปคัดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้แล้วครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับ3คู่แบ่งเน้นใส่หนักของเราก็ยังกำไรกันอยู่เต็มไม้เต็มมือกันอยู่เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้พลาดไปเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นสำหรับทางฝั่งของเฮาเคซุนครับเสียดายมากนะครับขึ้นนำก่อนแต่ปิดกล่องไม่ได้โดนชับบอกสวนกลับมา 3-1 ครับก็เละกันไปเลยนะครับแต่ว่าตัวออินของเรายังอยู่ครับบีเคเคนผมบอกแล้วอย่างน้อยต้องเล่นแบ่งแต้มหรือไม่พลิกสถานการณ์กลับมาชนะให้ได้เพื่อเรียกความมั่นใจและเรียกศรัทธากลับมาครับหวานฉ่ำมั่มเต็มเลย BK เคนตัวเน้นตัวการันตีเมื่อวานนี้และ1ตัวครับอย่างนอร์เวย์หญิงนะครับไม่ทำ FC ผิดหวังครับเชิญชนะได้เก็บ3แต้มได้ตามที่ผมบอกและบทวิเคราะห์วิจารณ์ที่ผมได้ให้ไว้เลยนะครับหักลบแล้วก็ยังมีกำไรกันอยู่นะครับและในครอบครัวการันตีของเราไม่ต้องพูดถึงครับช่ำๆจุกๆครับมาครบมาหมดมาเต็มและมาเข้มๆกันเหมือนเดิม FC ท่านใดครับที่อยากได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากตัวหน้าช่องหรือว่าอยากได้แนวทางฟุตบอลครบวงจรได้ง่ายๆเลยใต้โปรไฟล์ครับมีคำอธิบายพร้อมทั้งผลงานให้ชมกันอยู่นะครับพร้อมทั้งทางเข้าครอบครัวการันตีบอกอยู่ครับเรามีทั้งกูรูอินฟลูเอนเซอร์ชั้นนำและเซียนชื่อดังครับที่พร้อมวางแนวทางไว้ให้ตลอด 24 ชั่วโมงแต่ละท่านครับดีกรีไม่ธรรมดาและประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 10 ปีทั้งนั้นครับและเท่านั้นยังไม่พอนะครับเราเนี่ยนะครับเล่นฟุตบอลต่างประเทศเราก็ต้องอิงในเรื่องของสื่อต่างประเทศที่เราซื้อลิขสิทธิ์มานะครับทัศนะข่าวสารนะครับค่าดัชนีและก็กระแสน้ำที่คุณจะไม่เสียเปรียบตลาดหลักทรัพย์ที่อื่นอย่างแน่นอนครับดังนั้นครบจบที่เดียวครบวงจรจริงๆอยู่ที่ท่านเปิดใจเข้ามาและก้าวขาเข้ามาหาประสบการณ์ในครอบครัวของเราแล้วแหละครับแล้ววันนี้ครับไม่ต้องไปคัดไม่ต้องไปหาผมจัดสรรมาให้3คู่เน้นๆเอาไปแบ่งเน้นใส่หนักกันเหมือนเดิมครับวันนี้ใส่ แบบมั่นใจจัดเลยแบ่งเน้นนะคู่ละ 10K กันได้เลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวไปเริ่มที่คู่แรกกันได้เลยครับคู่แรกเป็นทางฝั่งของสวีเดนออสเวนคานครับอันดับที่11อย่างนอร์โคปิงครับจะพบด้านอันดับที่12อย่างบรอมมาปอตคันนานะครับคู่นี้ผลงานและฟอร์มการเล่นก็ถือว่าทรงๆพอๆกันนะครับแต่ว่าผลงานที่มันเห็นได้ชัดเจนว่ามัน drop จริงๆเนี่ยเป็นทางฝั่งของนอร์โคปิงครับที่เรียกว่าผลงานในช่วงหลังไม่เอาๆเลยตลอด3เกมหลังสุดยังคงหาชัยชนะไม่เจอนะครับแพ้ไป1เสมอไป2เกมครับเกมล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับเจอร์กาเด้นไปที่1-1ด้วยกันนะครับส่วนฝั่งของบรอมมาปอตคันนาครับผลงานค่อนข้างดีนะครับเพราะ2เกมหลังสุดเนี่ยนะครับเป็นการเข้าฝักมา2เกมรวดและชนะมา2เกมติดต่อกันครับเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะฝั่งของเดเกฟอร์สไป 3-0 ด้วยกันนะครับเกมนี้เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า มันเป็นเกมที่ต้องตัดแต้มครับทุกคนนะครับแต่ทำไมวันนี้ไม่มีเงื่อนไขให้เจ้าบ้านอย่างนอร์โคปิงที่ดูดีมากกว่าโมเมนตัมได้ความได้เปรียบมากกว่าเป็นต่อนะครับแถมมีการปรับไหลลงด้วยบ่งบอกถึงผลงานและฟอร์มการเล่นที่มันยอดแย่จริงๆครับเพราะตลอด3เกมหลังสุดเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้เพียงแค่เกมเดียวก็จริงแต่เสียประตูไปแล้วถึง5ประตูด้วยกันนะครับผลงานค่อนข้าง drop จัดๆเลยนะครับส่วนทางฝั่งของบอมมาครับ เรียกว่าความมั่นใจกำลังดูดีนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมผลงานของพวกเขาเนี่ยนะครับกำลังเอาเรื่องในเรื่องของเกมรุกครับ2เกมที่ผ่านมากดไปแล้วถึง7ประตูด้วยกันนะครับผลงานค่อนข้างชัดเจนและเกมรุกค่อนข้างมั่นใจครับบวกกับในเรื่องของสถิติช่วงหลังครับที่เจอกับดอคโคปิงมานะครับพวกเขาเนี่ยนะครับเรียกว่าทำได้ไม่ขี้เหร่เลยนะครับทำได้ดีมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับเกมนี้เลยผมมองว่าจริงๆเนี่ยนอร์โคปิงควรเปิดมาเป็นต่อนะครับอยู่พอสมควรเลยแหละแต่พอไม่มีการเปิดแฮนดิแคปมาให้กับทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างนอร์โคปิงในวันนี้ผมเลยเชื่อว่าบอมมาจะมา ตามราคาอย่างแน่นอนครับผมเชื่อว่าในวันนี้ครับเสมอไหนเสมอกันครับขอเชียร์บอมมาแล้วกันนะครับมีโอกาสบุกมาซ่าในบ้านของโนโคปิงไปได้อย่างแน่นอนครับผลงานและฟอร์มการเล่นมันให้บวกกับในเรื่องของกระแสมันให้นะครับว่าวันนี้ถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้พลิกสถานการณ์นะครับจะเป็นทางฝั่งของบอมมาอย่างน้อยครับวันนี้มองไปที่บอมมาตัวแรกกันได้เลยครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นทางฝั่งของฟินแลนด์ พรีเมียร์ครับวันนี้ค็อตก้านะครับจะพบกับทางด้านกนิสตัน เฮลซิงกินะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่12ส่วนทางฝั่งของเฮลซิงกิอยู่อันดับที่7นะครับ แล้วผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับของทั้งคู่เลยนะครับ ทางฝั่งค็อตก้าเนี่ยนะครับมันก็ยังเป็นทีมหนึ่งที่มีสถิติในการเล่นเยือนเนี่ยนะครับที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับแล้วก็สถิติจาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวเสมอไป1และหลุดแพ้ไปถึง3เกมรวมถึงเกมล่าสุดด้วยนะครับเพิ่งแพ้กับอินเวสไป2-1ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่าอินเวสก็ถือว่าในฤดูกาลนี้แข็งแกร่งจริงๆนะครับสิ่งที่พวกเขาทำได้จาก2เกมที่ผ่านมาก็คือไม่แพ้กำแพงแต้มต่อนะครับส่วนกนิสตันเนี่ยนะครับผลงานในช่วงหลังโอ้โหเรียกว่า drop กันไปเยอะนะครับ3เกมหลังสุดยังคงหาชนะไม่เจอและเกมล่าสุดเนี่ยเรียกว่าเสียหายหนักเลยโดนทางฝั่งของ QPS กดไปถึง6-2ด้วยกันครับเกมนี้เอาจริงนะผมก็ยังมองว่าตามเนื้อผ้าครับกนิสตันดูเหนือมากกว่าตามอันดับ ranking ด้วยนะครับชัดเจนมากกว่าแล้วก็จากสถิติที่เจอกันมาเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเอาตรงๆนะยังมองว่าเหลือบๆแล้วเทคนิคการเล่นเนี่ยนะครับกนิสตันยังดูดีกว่าเยอะ แต่วันนี้ครับด้วยความที่ทางฝั่งของ ค็อตก้านะครับพวกเขาได้เปรียบในการเล่นในบ้านและสถิติในการเล่นในรังเหย้าของเขานะครับถ้าจะไม่ผิด 3-4 เกมที่ผ่านมายังคงไร้พ่ายนะครับยังคงไม่พ่ายใครนะครับก็นี่เป็นสถิติที่ค่อนข้างแข็งแกร่งของพวกเขานะครับทำได้ดีมากๆกับเกมในบ้านนะครับดังนั้นผมมองว่ากนิสตันผลงานก็กำลังขึ้นขึ้นลงๆนะครับฝากความหวังได้ยากผลงานยังไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นนะครับจะบุกมาเนี่ยชนะได้ง่ายผมมองว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ผมขอเชียร์ไปทางฝั่งของ KTP นะครับค็อตก้าที่เกมในบ้านยังฝากศรัทธาไว้ได้ค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ครับถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเป็นผู้พลิกสถานการณ์เป็นทางฝั่งค็อตก้าแล้วกันที่มีมุมมองและความได้เปรียบในการเล่นในบ้านช่วยกระตุ้นในวันนี้ครับขอมองไปที่ค็อตก้าเป็นตัวที่2ได้เลยครับค็อตก้าซ่าอย่างแน่นอนครับและส่วนคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับพาพี่ไปลุยกันที่ยูโรหญิง 2025 นะครับวันนี้เป็นทางฝั่งของโปรตุเกสนะครับจะพบกันทางด้านอิตาลี คือวันนี้ผมต้องพูดก่อนเลยละกันนะครับว่าในเรื่องของแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยนะครับเรียกว่าแรงด้วยนะครับแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างเป็น rate ที่เรียกว่าเปิดมา2แง่2งามด้วยนะครับมีโอกาสเสมอและก็มีโอกาสแพ้ไปในตัวนะครับแต่ว่าคู่นี้ที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะน่าจะเป็นเรื่องผลงานและฟอร์มการเล่นตั้งแต่ในเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มครับที่โปรตุเกสครับไม่มีทรงเลยนะครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์การครองบอลเปอร์เซ็นต์การทำเกมไม่มีเลยนะครับโดนทางฝั่งของสเปนกดไป5-0ครับส่วนทางฝั่งของอิตาลีเนี่ยนะครับผ่านงานยากไปแล้วนะครับคือการเฉือนชนะทางฝั่งเบลเยียมไปในเกมแรกที่1-0นะครับเกมนี้เนี่ยเอาตรงนะขอแค่เก็บ3แต้มได้สบายครับเราลุ้นเข้ารอบต่อไปได้เลยนะครับมาเจอกับโปรตุเกสที่มีโอกาสจะขัดขวางหรือไม่ก็จะทำให้เขาสะดุดได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าในมุมมองผมอะเทคนิคและฟอร์มการเล่นบวกกันในเรื่องของกระแสนะครับมีการปรับให้อิตาลีมีการขยับไหลขึ้นขนาดนี้ก็จะมองว่าอิตาลียังฝากความหวังและฝากความแน่ความนอนได้มากกว่าแล้วกันนะครับเกมนี้ผมเลยเชื่อว่านะครับมันเป็นเกมที่บีบบังคับ เก็บแต้มเท่านั้นเพื่อการันตีเข้ารอบต่อไปก็ยังมองว่าอิตาลีเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเหนือกว่านะครับและแถมเปิดมาแพงด้วยนะครับแต่อย่างน้อยพวกเขายังมีผลงานและฟอร์มการเล่นเปอร์เซ็นต์การครองบอลที่ยังดูกว่าความหวังได้มากกว่าครับเกมนี้ก็ขอเชียร์ไปทางฝั่งของอิตาลีหญิงละกันเป็นตัวเน้นตัวสุดท้ายครับวันนี้ครับ3คู่แบ่งเน้นใส่หนัก 10K เอาไปแบ่งเน้นกันได้เลยผมรับประกันให้ยังไงก็หวานช่ำๆมั่มจุกๆกันอย่างแน่นอนครับและเหมือนเดิมครับ FC ท่านใดที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมอยากได้มากกว่านี้อยากได้แบบการันตีอยากได้แบบ secret ไปเจอกันในบ้านนะครับอยากเรียกว่าครบเครื่องเรื่องฟุตบอลไปเจอกันได้นะครับสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ท่านชมฟุตบอลอย่างมีความสุขและลงทุนฟุตบอลอย่างมีวินัยสวัสดีสวัสดีครับ